มีคนมาขอมาถ่ายรูปด้วยอ่ะ
สามีค่ะ
สวัสดีค่ะ งามบ่โอเคขอบคุณค่ะ พี่น้องตอนนี้มาถึงสุรินทร์แล้วเด้อจ้ะมาที่ตลาดสุรินทร์ จะไปซื้อของเหมือนทุกปีเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันจะมีอะไรเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าเด้อพี่น้องจ๋า หนาวพี่น้องอยู่สุรินทร์หนาวเขาบอกว่าประมาณสิบแปดยี่สิบองศาเย็นๆต้องใส่เสื้ออีกแล้วพี่น้องปีนี้หนาวดี ดีครับตลาดสุรินทร์พี่น้อง ขายเนื้อเลยตอนแรก มีผักจากชาวบ้านเลยพี่น้องจ๋านี่เหมือนทุกปีเลย เห็ดถุงเท่าไหร่คะ seventy บาทเอาเอาเห็ดถุงหนึ่ง seventy บาทวันถือเลยพ่อ เอาไหนก็ได้หยิบมาเลย ยี่สิบบาท
ยายไปใส่หูมานำ
โอ้ยจำได้อีกแล้วผมแต่มาหอดยายยายเฝ้าหลานเฝ้าหลานอยู่บ้านขายเห็ดด้วย
ปีนี้ได้หลาน
ปีนี้ได้หลาน
Mushroom.
This mushroom yes.
Nice.
อืมเอาไหม you want ไหม
Yes.
เห็ดเฟืองพี่น้อง หวานนำจักบาทเหรอ
So how much did you get it?
forty บาท
thirty?
forty
ยายได้หลานปีนี้
มีปลาด้วยพี่น้อง ถั่วกำเท่าไหร่คะ กำละห้าสิบ เอาเอากำหนึ่ง ไม่ต้องเอาหลายแล้วผมมันจะกินบ่ทัน
What else?
seventy-five บาท พี่น้องมีแต่ผักงามๆ seventy-five พี่น้องเนี่ยบรรยากาศยามเช้ากำลังแจ้งนะ มาขายของเต็มไปหมดเลย
หลักเม็ดผักอีตูบ้านเฮานี่ มันหายาก
พี่น้องมาเบิ่งปลาทู ปลาทูขายยังไงคะ
สี่สิบห้าสี่สิบค่ะสามสิบยี่ห้าค่ะ
โอเค
เพราะว่าป้าแบบแพ็คไปเหรอคะ
นี่พี่น้องปลาทู เอาแบบนี้สอง
ค่ะ
fifty บาทวิม fifty โหยหอมกุ้งจ่อมพี่น้องจ๋า ซื้อกุ้งจ่อมไปกินก่อนนะ พี่น้องกุ้งจอม เอาน้ำพริกบ่โต้ นี่มีน้ำพริกหลายๆพี่นะ เอาน้ำ กุ้งจอม พี่น้องนี่ผัดไทยผัดหมี่
ผัดหมี่ค่ะสิบบาทสิบบาท
เอาไหมวิม ten บาท
โอเค ไม่ใหญ่สวนเอ้า
เนี่ยผัดหมี่
สิบบาทค่ะ
เอาเอาเอาห่อหนึ่ง
ใส่พริกไหมคะ นิดหน่อยไหม
ใส่ใส่เลยนะ
พริกนิดนึงไหมไม่เอาเนาะเอาเท่าไหร่คะ
ไม่ไม่เอาค่ะ อันนี้อะไรคะอันนี้อะไร
อันนี้เป็นห่อไข่ยี่สิบสามห่อห้าสิบ
อัน this this one uh, with with eggs อ่ะอันนี้กับไข่มันจะยี่สิบบาท เอากับไข่ค่ะ
เอาเส้นเล็กเนาะ
เส้นเล็กค่ะ น้องเป็นตาแซ่บบ่
อร่อยก็แวะมาอีกนะคะ
<laughs>
You don't see anything you like?
ขายตรงนี้ประจำ
No, I don't think so.
ข้าวสามห่อในห้าสิบนะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเจอกันนะ ไป พี่น้องปลาดุก มีไข่อันนั่นด้วย โอ้ยมีปลาส้มด้วยพี่น้องจ๋าดูสิ <laughs> อิสานวีซ่า
ใช่หนูเคยดูตอนพี่ไปเก็บสตรอเบอรี่ แม
<laughs>
น
เอาหูจักอีก <laughs> ป๊าดคักแท้ เพิ่มแต่มาหอดเด้อนี่ <laughs> โอ้ย my god
Which one?
ถามเราเจ้ล่ะเอาวิมอยู่วันนั้นไหม พี่น้องซื้อปลาหมึกนำ นี่ เห็นบ่ พี่น้องหอยแครงตัวละร้อยห้าสิบพี่น้องจ๋า She want this ถุงจักบาทลุง
หมดละ
ฮะ
ห้าบาทครับ
five บาท พี่น้องมาจนว่าแจ้งไหมล่ะสว่างแล้ว ฮะ พี่น้องนางงามอยากกินอัน อันนี้ย่างอ่ะเอา how many This is liver barbecue
โทษนะสายตาพี่
You, you,
อะไรดี จ้ามาแล้ว
you don't like? Papa don't like?
บ่
วางเลยค่ะ
นี่ค่ะ You want sticky rice ไหม You want sticky rice
No.
เอาอันข้าวเหนียวให้ข่อยสองถุง
จ้า หกสิบบาทค่ะ
sixty บาท อืม ปลาขายโลเจ็ดสิบเอาโลหนึ่งเด้อ บ่ถึงโลเป็นหยังเอามาโหลด เอาเอาเอาตัวเดียวก็พอ sixty บาทฮะหกสิบติ sixty บาท แตงกวาขายยังไงนะ โลยี่สิบ ถุงยี่สิบเอาแบบนี้หรือเอาแบบนี้ แต่นี้มันสวยเนาะ เอาหยิบเอาพอเอา อ่ะ พี่น้องจ๋ามาซื้อของ ให้ป้าแกซับให้เลยหกสิบบาทตัวหนึ่งพี่น้อง ไป ได้แล้วไปเรา Yes บักขามเลี้ยงก็มีพี่น้องจ๋ามึง
ยาวันมารดน้ำปีเปิ้ลเนาะติงนุ่มดอนเจ๊
อ๋อกี่ถ่าย
เจ๊กี่เจ๊
ถ่าย โซโซอย่างนั้นเลย
คนขายก็สวยคนขายก็สวยนี่ถ่ายคนสวยนิดหน่อย <laughs> พี่น้องสตรอเบอรี่
เป็นหลักฐานจ่ายวันฮันเล
ไว้บอกอังกฤษได้พร้อม <laughs> โอเค
นี่นางเอกนะนี่ปลอมตัวมา
ลำไยพี่น้องลำไยวิม you want to try this ไหมอ่ะ
เจ็ดสิบบาท
สดค่ะ
เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาท
มีแต่เนื้อเลย
มีอันนี้ด้วยอ่ะ
สะเดา
สะเดากับมีพี่น้องจ๋าโอ้ย
สะเดาแบบ
อันนี้ก็ทำเป็นพวงสวยมากเลยนะ
สวยจัดแต่งให้เรียบร้อยเลยพี่ชายเขาไม่ได้มาอย่างนี้เขามากิเรนะแต่มาแต่งให้มันสวยนะ
เนี่ยคนขายคนขายใจดีมาก <laughs> พูดเพราะคนขายสุรินทร์เนาะพูดเพราะอย่างนี้แหละโอเค กี่บาทคะ
สี่สิบบาท
forty บาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเราไปโชคดีนะคะ
โชคดีเช่นกันค่ะ
พักเมกบ้านเฮา
บ้านเฮามีทำ
กำละห้าบาท
กำละห้าบาทเวม five บาทอ่ะพ่อพักเมก five บาทมีไหมอ๋อ you go buy meat โอ้ยมีมันแก้วด้วยพี่น้องจ๋านี่มีมันแก้วมีเผือกด้วยพี่น้องจ๋ามีมะพร้าวอันนี้อะไรก็ไม่รู้โอ้ยมีกระติบขายด้วยใครอยากได้กระติบพี่น้องจ๋าเห็นบอกมีกระด้งพร้อมพี่น้องจ๋า
ก็ได้ แต่คนก็เยอะประมาณทุ่มหนึ่งเลยเยอะ
นี่มีมันด้วยนางงามมาซื้อเนื้อพี่น้องจ๋าพี่น้องถ้ามาแบบแบบซื้อของได้หลายเลยพี่น้องได้คนละหูคนละหิวพี่น้องจ๋ายังไงก็เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคันมาคลิปภาพมาตลาดนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามสิพาไปเบิ่งตลาดร้านในท่าตูมนั่นพี่น้องจ๋าเดี๋ยวลาไปก่อนเด้อขอบคุณหลายๆที่บอกต่อสวัสดีจ้าบ๊ายบาย